สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมาปะ กระท้อนป่านะครับท่านผู้ชม นี่ครับต้นกระท้อนป่านะครับ เขาจะหล่นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ หล่นแบบนี้ครับกระท้อนป่าคงไม่มีใครกินแล้วครับ เพราะว่า รสชาติมันส้มมันเปรี้ยวนะครับท่านผู้ชม กันไงขนาดไหนขนาดนี้ครับ พอต้นของเขาครับนี่ครับ ต้นใหญ่มากครับนี่ครับโอ้โห มาเปรียบเทียบกับผมนี่ครับในต้น <laughs> นี่ครับ ต้นเขาสูงครับ สูงไงครับ ประมาณเกือบ30 เมตรแล้วครับนี่ครับ ต้นใหญ่มากครับ เขาจะมาพอหน่วยเขาครับหน่วยที่เขาล้นเนี่ยครับ นี่หน่วยเขาล้นครับ แถวแถว ข้างถนนเนี่ยนะครับ ใหญ่โตมโหฬารแล้วครับผมมีแหมาสนใจแล้วครับ <laughs> ก็ มันเป็นพืชแบบอยู่ป่านะครับท่านผู้ชม งั้นผมจะปรับความท่านผู้ชมพอตตีมันเป็นหน่วยอยู่บนปุ่นนะครับ บนต้นของเขานะครับท่านผู้ชม หาดูได้ยากครับ เดี๋ยวผมคงจะหาวิธีสอยเขาลงมาว่าจะกินได้ก่อนนะครับ เอามาพอกันครับ อยู่นี่ครับหน่วยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ หน่วยนี่ครับ ผมจะเอาได้ก่อนครับ โอ้โห อ่ะ เอาลงมาข้างได้ครับนี่ครับนี่หน่วยนี่ครับนี่โอ้โหอยู่นี่ครับ ผมจะพยายามครับพยายามเอาว้ายพยายามเอาให้ได้ครับ พยายามเอาให้ได้ ได้แล้วครับได้แล้ว อ้ยา ผม คงจะลอง ใช้วิธีกินพอครับว่า รสชาติเขาเป็นจะได้พองครับ เดี๋ยวผมใส่ปอเสียกันครับ อยู่นี่แหมนี่แหมน้อยครับ ไอ้ยา เอา อยู่ในแหมครับอยู่ในแหมผมจะหาวิธีออกมาครับ โอ้ยครับ เอาได้ครับนี่ครับ นี่แหมหน่วยครับสองหน่วยครับ ได้มาสองลูกว้าย ได้มา เอา ได้มาสองลูกครับ คงจะ นี่ครับ ได้มาสองลูก ผมคงจะ ทดลองกินพอครับใส่ปลาเสื้อไปก่อน คงจะบีบครับ ทดลองครับ <laughs> ที่มือเดียวนะครับ เป็นได้พองครับโอ้โหเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับกำกล้องคนเดียวครับ โอ้ ปีเป็นอยู่เปิ้นหันผมยิ้ม มันเปรี้ยวอะมันส้ม โอ้โหสุดยอดครับ ถึงว่าครับผมมีแหมาเก็บกินครับมัน โอ้โห นอกจากว่า ต้องเอาไปตำสำหรับคนหนุ่มๆนะครับ ไปตำใส่น้ำปูน้ำกะปินี่ได้อยู่ครับ โอ้โห ผมกินมาได้แล้วครับ คิดว่า
ไปดองเค็มครับ
อ๋อคุณพี่บอกไปดองเก็มกินได้ครับดองเก็มกินได้ แต่ผมคงจะเก็บสองหน่วยนี่เอาไปฮื้อ อัน
โน่หน่วยงามๆเป็นหลักฐาน
ลูกๆเป็นหลักฐาน <laughs> ให้ลูกหลานพอครับนี่คือมาต้องปลานะครับมันก็หน่วยใหญ่เหมือนกันครับ แต่ว่าสามารถที่จะเอาไปดองได้นะครับ แต่เอาไปกินนี่โอ้โหเปรี้ยวส้มสุดยอด <laughs> เนี่ยต้นเขาใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ครับนี่ครับดูข้างบนครับ นี่ครับข้างบนครับ แล้วเขาก็โลนขนาดนั้นนะครับโลนจนโอ้โหผมมีแห่จะมา เก็บกวาดได้พออย่างครับมันลนทุกวันครับเขาก็ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ครับย่อยสลายตามธรรมชาตินะครับ มันก็คงบ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวมันก็ รถเตียวไปเตียวมามันก็คงจะ แห้งไปนะครับเอาละครับคลิปนี้คงจะ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับ กระท้อนปลานะครับ ภาษาไทยกระท้อน แต่ภาษาเมียงบอกว่ามาต้องปลานะครับนี่ครับ กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามผมตัวเนอร์ครับ จะได้ไม่คลิปใหม่ๆเพื่อนและเป็นกำลังใจครับบ๊ายบาย <laughs>